เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน
วันนี้ได้ นำกำลังพลและก็สมาคมแม่บ้าน หน่วยทหารในพื้นที่นะมาทำกิจกรรมมอบ
ปากปวดอ่ะ กู
ห้องน้ำนะครับซึ่งได้รับงบประมาณจากกองทัพบกในการซ่อมห้องน้ำให้กับครอบครัวของน้องทหารและก็ครอบครัวค่อนข้างที่จะลำบากโครงการซ่อมบ้านนะครับหรือว่าสร้างบ้านให้กับน้องทหาร กองประจำการ
อืม
ครับเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็ของแม่ทัพภาคที่สี่นะครับแล้วก็ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นในบ้านหลังนี้มี
ปากปวดอะไร
พิการตามองไม่เห็น สามคนของที่มามอบเพิ่มเติมให้นะครับเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคขั้นต้นแล้วก็ที่นอนสำหรับตากับยายด้วยเราต้องขอขอบคุณหน่วยทหารในพื้นที่นะครับชุดสันติสุขสี่ศูนย์ห้านะแล้วก็หน่วยเฉพาะกิจกรมพันนาวิกโยธินแล้วก็มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ดีใจครับที่มี ผู้พันมาช่วยครับทางบ้านก็ฐานะยากจนครอบครัวก็งานก็ไม่มีตกงานหมดครับพอครั้งนี้แบ่งเบาภาระยินดีขอบคุณมากครับ สบายขึ้นครับตากับยายไม่ต้องลงไปข้างล่างครับครับขอบคุณผู้พันคณินที่พี่ทหารรบพิเศษแล้วก็พี่พี่ทหารพรานนาวิกโยธินครับที่มาช่วยเหลือทางบ้านครับ ขอบคุณครับ
ไม่เสียดายได้ตอบแทนแผ่นดินนี้